สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเก็บเห็ดกันอีกแล้วจ้าวันนี้ มากับตาดอนแล้วก็พี่ตูบนะคะ เป็นตาคือบ่ตาดอนมื้อนี้ ฮะ <laughs> ไปทางพี่ปะ ไปดูละโงกละโงกเราดีกว่า พอได้ไหม โอ้ นี่เด้ทุกคน ดอกหนึ่ง เห็ดอีหยัง เห็ดแดงติ เห็ดแดงจ้า หนึ่งดอก ไปต่อเลยทุกคน เสียงนกเสียงกา กาเว้าการ้อง นี่นี่นี่ดอกหนึ่งทุกคน เห็ดแดงติ ไปดูกันนะ โอ้ย มันซ่อนอยู่ตรงนี้ สองดอกแล้วจ้า ไปต่อเลยทุกคน หาแล้วก็หาอีก ไปกันต่อเลย โอ้ อีกดอกหนึ่ง ฝนบ่ตกคือดอกเป็นไดคือแล้งเถอะเนาะทุกคน ดูนะ ทางบ้านไม่ตกนะคะ ดอกเป็นแห้งๆ กันทุกคน มาแต่ดอนมาเบิ่งอันนี้เลยลูก ไข่นกกระทา
เห็ดอะไร
ไข่อะไร ทุกคนดู
อะไรนะ
ค่อยๆ ดูดิ
โอ้ย เห็ด
อะไร
เห็ดนาแล
โอ้ย หรือว่าเห็ดละโงก แต่นายแท้ ทุกคน
นี่เขานี่มาอยู่ที่เห็ดละโงก
โอ้ย แม่นบ่ ดอกเดียวนี่นะสองดอก
สองดอก
พี่ดอนจะต้องเคลียร์ดิ มันบ่แม่นว่าย่างดิ เอามาหยิบเอาเร็วๆ ค่อยๆ หยิบนะ
เห็ดละโงก โอ้ย บ่ตะพอ
เออ ปีนี้
หมานนี่ครับ
ไหน
นี่เด้ เห็ดละโงก ขึ้นหลอด
โชว์ดิ
ขึ้นหลอดตาเขา
รอดจากสายตาคน
<laughs> มันได้หลอด
คนน้อยๆ ก็บ่เห็นเด้เนาะ โอ้ย ไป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  มัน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  เฮ้ย เฮ้ย ตะดอน ใส่ใส่ โอ้ย เป็นอุ้ม เป็นอุ้ม เป็นอุ้ม
มูน
สวยสวยสวย โอ้ มัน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 
ว่าจะบ่ได้แกง ได้แกงอยู่ตัวนี้
ได้แกง ปื๊ด เพิ่นต้องเคลียร์เอาบ่นี่
ดอกหนึ่งก็ดอกปล่อยไปเนี่ย
เออ ปลูกไว้ ปลูกไว้ มื้ออื่นมาเอา ไปไปไปทุกคน หมานแล้ว หมานแล้ว ไปพี่ตุ๊บ เป็นตาได้บ่เฮา หมานบ่ ว่างนั้นพอเห็ดละโงก เห็ดละโงกสี่ห้าดอก นี่ทุกคนดูได้แล้ว ได้แล้ว ดอกงามมากเลยจ้า เออ นี่ แข็งเกเร ดอกบักงามหนึ่ง ไป เราไปดูต่อ จะได้แกงไหม ได้ดอกหนึ่ง บ่มีหมู่ติบุ โอ้ย ตาดอนแล้วได้บ่ แล้วทันได้ได้จักดอกอยู่ทุกคน หาเห็ดบ่เคลียร์ดิ ไหนไหนไหนดูสิ ไปกันต่อจ้า เดี๋ยวไปหาต่อทุกคน โอ้ย ป่าบ่มีน้ำ เฮ้ย นี่ตาดอน ตาดอน มาเก็บ เก็บ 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 เอา เก็บเอา
เห็ด เห็ดอีหยัง แดง
แดงหรือดิน
แดง
โอ้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง ใส่เบิ่งกะต่าเจ้ากันน่ะ โอ้ ได้เห็ดละโงกอยู่ทุกคน โอ้ย จะได้แกงบ่พี่น้อง มันแห้ง มันแห้ง มันฝนไม่ตกเลย ที่อื่นน้ำท่วมบ้านเฮา หมานบ่ตาดอน
โอ้ย เหลือเขาตัวนี้ เอานี่
เนาะ
อันดอกน้อย เหลือเขาตัวนี้ เดี๋ยวนะ
บ่หาใหม่เนี่ยเนาะ ประตูเนาะ
ไม่ค่อยได้ถือ ไม่ค่อยถือ
วางลงนี่แหละ ไม่ได้ถือหรอก มาเคลียร์ดูก่อนทุกคน เหลือเพิ่นดอกหนึ่งค่ะนะ โอ้ ไปหม่องมันหกๆ ได้เถอะ ให้ทุกคน เราเคลียร์ดูก่อน เอ๊ะ มันมีอยู่ด้วยดิ แต่ว่ามันเน่าหมดเลยทุกคน เคลียร์เบิ่งก่อน มันมีผู้มาเก็บเนาะ ป่าเป็นแห้งๆ นะคะ เฮ้ย ดอกหนึ่งทุกคน เอ้ย อึบ นี่ สวยงามอยู่ ตรงนี้อาจจะมีพอได้แกงหนึ่งแล้ว เคลียร์กันกันหน่อย เอ้ย เห็ดดอกสามตัว นี่เด้ เห็ดอันนี้เอาบอกทุกคน เห็ดอะไรไม่รู้ กินเป็นไหม เราไม่เอา เห็ดเกียบ่ ทุกคนรู้บ่ว่าเห็ดอีหยัง กินได้บ่ แล้วก็ไม่เอา เราไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เฮ้ย นี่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 ดอกนี่ เอ้ย พ่อต้องบอกว่า ฮึบ เศษเพิ่นบ่เอา <laughs> โอ้ สิได้แกงบ่ทุกคนดู แค่นิดเดียว มีแต่แดกน้อยๆ หาต่อกันนะเพื่อมันมี โอ้ย นี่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  โอ้โห หลายดอกเลยทุกคน เฮ้ย ชูหนึ่งดอก โอ้ย สองดอก เออ นี่นี่นี่ดอกนี้ โอ้ย มันอยู่ป่านี่ทุกคน เราต้องเคลียร์เอาดิ ฮึบ โอ้ย สามสี่ดอกพุ้นน่ะ เฮ้ย นี่ นี่ นี่เลย เอาเดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน เผื่อเราได้แกง ได้หลาย ได้หลาย ต่อ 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 มันน่าจะอยู่ต้นนี้ล่ะ เอาเคลียร์มันกันนะ ได้บ่ เฮ้ย ทุกคน นี่ดอกมัน เฮ้ย นี่เลยจ้า มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ใส่กระตา ใส่แล้วเคลียร์ไปอีกก้อนก็ได้ เฮ้ย นี่เด้ โอ้ ก็หมานแท้มื้อนี้นะ อยู่ต้นนี้ตัวดิ เออ เอา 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 เคลียร์ไหม เห็ดแดง เห็ดแดง เพิ่งได้แกงแล้วนะ ได้ประมาณ เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย เป็นกอเลย 10 ดอกเลยทุกคนดู ป๊าด อุ้มนี่บักหลายหนึ่ง พุ่น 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 โอ้ อุ้มนี้ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว เห็ดแดงอะไรไม่รู้ตาดอน เขาเอิ้นเห็ดแดงหยังบุเนาะ เดี๋ยว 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 ใส่ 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 โอ้ ข่อยเคลียร์ ข่อยเอาว่างนั้น ข่อยบ่เห็น นี่แหละ อยู่นี่แหละ เบิดนี่เลย นี่ว่างนั้น เอาอยู่ติ ไอ้หนุ่ยว่ามันหวานเด้ แต่ว่ากินบ่เป็น เคลียร์เบิ่งอีกก่อน มันอยู่แถวนี้แหละ อยู่ต้นนี้เลยล่ะ อีกสัก 10 ดอกว่างั้น มันสูงเนาะ พุ้นน่ะ เสื้อเห็ดติบุ เชื้อเห็ด แต่เราจะไปทางที่ละบอก มาดูไหม เผื่อมีเห็ดละโงกละงาก <sighs> เหงื่อออก เหงื่อออก ย้อยหยดหยด ทุกคนดู กูนะ บรรยากาศดีดี โอ้ย ไปต่อจ้า